ดูที่จิตเป็นหลัก บางคนมีจิตเป็นโลกเป็นโลกียะบางคนมีจิตเป็นธรรม เป็นธรรมิกะ คนที่มีจิตเป็นโลก มันก็บูชาโลก หลงไหล ในอารมณ์ของชาวโลก พูดตรงๆก็ว่ากามารมณ์นั่นนะกามารมณ์มันก็หลงไหล เขาในภาษาศาสนาเรียกว่าเนื้อหนังเรื่องเนื้อหนังไม่ใช่เรื่องจิตใจเรื่องเนื้อหนังเรื่อง จิตใจที่โง่มาเป็นทาสของเนื้อหนังมาบูชาเนื้อหนัง กิจกรรมทางเพศ กิจกรรมระหว่างเพศทางเพศบูชากันนัก ที่จริงมันเป็นเพียงเรื่องบ้าบ้าวูบเดียวเท่านั้นนะ กิจกรรมทางเพศนี่ น่าเกลียดนะ ถ้าไม่น่าไม่น่าเกลียดทำไมต้องปกปิดล่ะ ถ้าไม่น่าเกลียดทำไมไม่ไปทำกลางถนน มันต้องปกปิด นี่ก็สกปรกนะ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่สะอาด แล้วก็กินเรี่ยวกินแรงมากสุดเหวี่ยงเลย นี่มันก็ง่าย จนสุนัขก็ทำเป็นนะ แล้วผลที่ได้รับคือบ้าวูบเดียวบ้าวูบเดียว ทำไมจึงบูชากันนักต่อบูชากันนัก จะหาให้เอาอย่างวิเศษจะแข่งกับเทวดา ก็ยิ่งบ้าใหญ่ นี่เรียกว่า ถ้ามันบ้าแล้วมันก็บ้ากันขนาดหนักอย่างนี้ เรื่องน่าเกลียดสกปรกกินแรงงานมากหมาก็ทำเป็นอย่างนี้ มันก็ยังบ้ากันได้นี่ คิดดูดีสิ